เด่น10หน่วยบน หวยรัฐบาล งวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 67 สูตรที่5เป็นสูตรเดิมนะครับงวดที่แล้วก็เข้า งวดนี้เป็นตัวไหน สูตรที่1ก็เข้า สูตรที่1เป็นตัวไหน ครับดูกันไปก่อนนะครับสูตร ที่เดินดีติดต่อ แล้วก็พิจารณากันใหม่งวดใหม่นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อ 1,000,000% เพราะแต่ละสูตร ไม่รู้มันจะออกอีกหรือไม่ กองสลากยังไม่ได้จับ เราก็วิเคราะห์ คำนวณ กันก่อนนะครับ สูตรที่5งวดที่1ไม่มางวดที่2 1กับ7ออก72มา7นะครับ งวดที่3 6กับ2ออก72มา7มา2งวดที่4 0กับ6ออก05มา0งวดที่5เด่น0กับ6ออก530มา0งวดที่6 5กับ1ออก53มา5งวดที่7เด่น2กับ8ออก82มา2มา8 งวดที่8 7กับ3ออก7 8มา7งวดที่9เด่น1กับ7ออก1 2ดูกันไปก่อนนะครับสูตรที่เข้า ว่าได้ตัวไหนแต่อย่าปักใจเชื่อ รอวิเคราะห์หลายๆด้านก่อน ใครอยากจะดู เด่น110หน่วยไหมครับ2ตัว เด่นมา110หน่วยนะอยากดูไหม ถ้าอยากดูเดี๋ยวจะโพสต์ให้ถ้าไม่อยากดูก็เงียบไว้นะครับ ถ้าอยากจะเล่นจะเพาะ10หน่วยไม่อยากรวย ไม่อยากคิดมาก เด่น10หน่วย0กับ6ออก02มา0 11 4กับ0ออก4 6มา4 12 9กับ5ออก5 1มา5วันที่13 3กับ9ออก9 0มา9อยากดูก็คอมเมนต์นะครับ ถ้าไม่อยากดู ก็ไม่ต้องก็ได้ครับ เปลืองแรง ใช่ไหมครับ14 9กับ5ออก9 7มา9ถ้าใครตามดูทุกงวดก็จะเห็นว่าสูตรมันเข้าจริงหรือไม่จริง ย้อนกลับไปดูได้นะ ย้อนแล้วเข้า เดินหน้าก็เข้าแต่เดินหน้างวดต่อไปจะเข้าหรือไม่เข้า ก็ต้องวิเคราะห์กันต่อไปนะครับอย่าคิดว่ามันเป็นของหมูหมูง่ายๆนะ มันจะไม่เป็นเช่นนั้น15เด่น9กับ5ออก5 7มา5 16 4กับ0ออก4 4มา4 17 1กับ7ออก7 9มา7วันที่18เด่น7กับ3ออก6 3เห็นไหมครับงวดที่แล้วมา3นะ นี่ งวด19 6กับ2 10หน่วยบน จะมาหรือไม่มา ครับ6กับ2งวดที่แล้ว3นะมา3สูตรที่1ตัวไหนงวดที่แล้วเข้าไหม คนที่ดูอยู่ประจำก็จะรู้ คนที่ไม่เคยรู้ไม่เคยดูก็ตามไปดูย้อนหลังได้เลย นี่ วันที่19สูตรนี้ใหม่6กับ2จะมาหรือไม่ ตัดสินใจให้ดีนะครับอย่า เชื่อ 100% ไอ้ที่มันเข้าแล้วบางทีก็ไม่เข้าอีก ผัวเมีย เปรียบเทียบผัวเมียรักกันใหม่ๆแต่งงานใหม่อยู่กัน ดีหวานชื่น ทุกวันทุกเดือนทุกปี แต่พอหลังๆไป มันอาจจะไม่เหมือนเดิม ความรักอาจจะเป็นพิษ เหมือนกับสูตรหวยบางครั้งมันเข้าดีๆ มันก็หลุดโดยไม่ได้บอกล่วงหน้ามันไปหาคู่ใหม่ มันไม่จับคู่ หรือยังไงหรือจะจับคู่อยู่ที่เดิม ฟังวิเคราะห์ให้ดีนะครับ อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะมาต่อหรือไม่ เอาไม้ดูครับที่มันเดิน ต่อเนื่องกันมา และจะต่อเนื่องกันไปหรือไม่ นะ ใช้หัวแม่โป้งคิดให้ดีครับ โอเคครับ กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลนะครับ กดแชร์ให้ด้วยครับ พบกับสูตรต่อไปครับสูตรไหนที่เข้างวดที่แล้วนะ ที่เข้าอยู่ตามไปดูได้ครับว่าสูตรไหนเข้า และจะ ติดตามต่อหรือไม่มันอยู่ที่ตัวของคุณเอง นะครับ นี่สูตรที่5นะครับสูตรที่5โอเคครับขอให้โชคดี